ได้โซนนี้นะครับแก๊ง A ได้โซนเมืองบนนะสมมุติแบบ ผมจะแบ่งเป็นถิ่นของแต่ละแก๊ง สมมติผมเนี่ยแก๊งเนี้ยผมเข้าไปแก๊งเนี้ยผมสามารถโดนยิงได้ตายห่าเลยผมโดนฆ่าได้เลย ถ้าเท่ากับว่า ไอ้ถิ่นตรงเนี้ยจะไร้กฎหมายสำหรับ คนคนนั้นแก๊งนั้นไปเลยครับผมจะให้มันแบ่งถิ่นกัน มึงเข้ามามึงสามารถฆ่าได้เลยมึงจะปล้นก็ได้มึงจะทำเหี้ยอะไรก็ได้
ลุงบอกถ้าใครมา
กูเป็นคนไปแยกกันให้
เป็นผมรอพาก่อนก็ได้
หัวละร้อยมีใครมาบ้างวะ
โอ้โหมาเป็น10 คนนะ
ลืมรายงานเนาะ
ติ๊กไว้แล้วไอ้พัดมึงไปเปิด
พัดติ๊กเลย
ให้ไปบอกชื่อเลยเหรอ
ตั้งแต่บ่ายๆอ่ะมึงกูจะแจกช่วงบ่ายๆอ่ะที่มันฟิตๆอ่ะ
บ่ายก็อยู่ครับ
ครับเป็นวันอยู่ครับ
งั้นก็เหลือหน่วยอะไรหน่วย
ผมแยกไปงานไหนไหมพี่
แล้วจะแจกบ่ายเหลือรักหน่วยละเฮ้ยพี่บ่าย 10ถึงอยู่นะ
เชิญแต่ว่าอยู่ไหนพี่
แจกคนขยันไง100
ซุนคือร้านแรก
ใครเก็บไว้เอางี้ดีกว่าอ่ะสมมติกูให้100ใช่ป่ะเก็บไว้ซื้อเกมได้ ก็เก็บไว้ทบๆซื้อเกมได้
เอาไปซื้อบุหรี่
แล้วคนอยากดูบุหรี่อะลุง
ดูบุหรี่เหรอ
72 บาทตอนนั้น
โอ้ย
72นะ
ผม
เจอเซิร์ชนะเจอเซิร์ชกำลังงัดอยู่
เดี๋ยวนี้เลยนะเล่นกับน้ำแก้ว
ได้แล้วเหรอพี่รถกระบะไป60นี้
ได้แป๊บซี่
ได้แล้ว
เดี๋ยวผมกลับไปช่วย
กูเห็น AMJ คันหนึ่งเนี่ยอยู่หน้าร้าน
ขับไป60นี้แฟง
ไอเต๋กูทำสำเร็จแล้วเว้ยน้อง กูฆ่ามันได้แล้ว
ไอ้มาเลเรียนะ
กูบอกเลยนะถ้าเราเล่น4 คนยังไงก็ไม่ผ่านแม่งยากมาก กูไปศึกษามาแล้วเขาบอกว่าถ้าเล่น4 คนอ่ะ skill มันจะ4 เท่าเลือดก็จะ4 เท่า ซึ่งแม่งยากมากอ่ะ
ตีตกพี่ตีตกพี่ตีตก เอางี้ไอโดมึงไม่ต้องลง เดี๋ยวเพิ่ง
เซิร์ฟปืนอยากให้ RP สัก70เหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้มันไม่ roleplay ยังไงที่ผมเล่นกันเนี่ย มันก็สวมบทบาทกันอยู่นะตอนเนี้ยสวมบทบาทเป็นชีวิตจริงอ่ะ คือตอนนี้ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วเว้ยมันไม่มีเซิร์ฟไหนทำได้แล้ว roleplay 70% มันก็ แตกต่างยังไงอะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเว้ย มันไม่มีอะไรดีเท่า feel เก่าอยู่แล้วอะต้องพูดเลยอะ คือมันเป็นสิ่งที่ว่า ต้องพูดง่ายๆมันเป็นสิ่งที่ว่าพวกคุณไม่เคยเห็นอะตอนนั้นอะในยุคนั้นที่คุณรู้สึกว่ามันสนุกเว้ยเหมือนคุณดูหนังเรื่องนึงอะ แล้วมันเป็นอะไรที่แปลกไปสำหรับคุณคุณจะมองว่ามันสนุกมากๆไง เข้าใจป่ะครับ ตอนนี้มันทุกคนเห็นมาหมดอย่างปล้นอะปล้นตัวประกันอย่างเงี้ยเอาตัวประกันไปเรียกค่าไถ่อย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันไม่มีใครทำไงพวกคุณดูมันโอ้ยเหี้ยสนุกว่ะสนุกว่ะลองทำทุกวันดิโอ้ยเหี้ยปล้นอีกละแม่งปล้นอีกละ เหี้ยเบื่อว่ะปล้นอีกละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ววิ่งขึ้นรถ
ใช่มันเหมือนแฟมหลักแหละแค่เปลี่ยนเป็นปืนเป็นแผ่นปืนแค่นั้นเลยมันไม่ยากเลยครับ มันง่ายๆเลยครับเปลี่ยนเป็นแผ่นปืน
ไม่พี่เวทเลย
ได้ ลุงไม่ต้องลงไอ้ตั้งไม่ต้องลง
มีที่มี object ที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะเป็นถิ่นนั้นเลย มันจะเป็นถิ่นใครถิ่นมันครับที่ผมจะเพิ่มเข้ามาในแพทปืน สมมติใช่ป่ะผมยกตัวอย่างนะ แก๊ง A ได้โซนนี้ ได้โซนนี้นะครับแก๊ง A ได้โซนเมืองบนนะสมมุติแบบ ผมจะแบ่งเป็นถิ่นของแต่ละแก๊ง สมมติผมเนี่ยแก๊งเนี้ยผมเข้าไปแก๊งเนี้ยผมสามารถโดนยิงได้ตายห่าเลยผมโดนฆ่าได้เลย ถ้าเท่ากับว่า ไอ้ถิ่นตรงเนี้ยจะไร้กฎหมายสำหรับ คนคนนั้นแก๊งนั้นไปเลยครับผมจะให้มันแบ่งถิ่นกัน มึงเข้ามามึงสามารถฆ่าได้เลยมึงจะปล้นก็ได้มึงจะทำเหี้ยอะไรก็ได้ คือเราจะแบ่งถิ่นเป็นถิ่นให้แต่ละแก๊งอะอยู่กัน
โอเคเขียน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราออกให้ไม่มีอะไร
ใช่ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย
เอาของให้เดี๋ยว
เรียกว่าปรับไปแล้ว
ปัดป่าปัดป่าปัดป่าปัด
รอดูดีกว่ารอดูดีกว่า เดือนหน้ารอดูเดือนหน้าดีกว่าถ้าพูดไปหมดแต่มันจะไม่เห็นภาพแต่รอ เมืองเปิดแล้วก็ลองมาสัมผัสดูครับว่ามันเป็นแบบไหน ดีกว่า มียึดถิ่นมีเราจะมีกิจกรรมยึดถิ่นกันเราจะมีกิจกรรมยึดถิ่นกันตลอดครับ เปลี่ยนแนวบ้าง แสดงว่าเวลาคนขับขายยา ลุ้นดีลุ้นดีว่าโดนยิงตายไหม จะโดนยิงตายเปล่า
ไม่ขับรถอย่าเด้งดิ
ลงสีได้ โอ้ใครล่วงไหมเนี่ย
ไม่มี
ไปแบบไวแล้วนะ
เฮ้ย
เอ้ยแล้วกิ้งก่าหายไปไหนอ่ะ
นั่งอยู่ข้างใน
อ๋อ ต้องมีธุรกิจนะมีหมดมีหมดมีหมดรอดูเอารอดูเอาผมไม่ spoil แล้วนะ
ลุงกับพี่ตีก็เป็น6ลุงกับพี่ตีก็เป็น6
ไป หนึ่ง
ไอ้เหี้ยรถนี้คัดคนเหรอ
ลุงลงเลยครับ
สี่โอเค
อ้าวครบละ
ไอ้เฮียรถนั้นเจ๋งจริงว่ะแม่งคุ้มค่าในการซื้อว่ะรถที่มันเอามาเนี่ย ไอ้เฮีย
ลวงตกตายอีลุงตุงนางอีลังตุงนุงหมดเอาไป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 ไม่มีใครแล้ว
ขึ้นค่ายทหารค่ายทหาร
เดือนหน้าเซิร์ฟปืนนะไอ้เต๋เดือนหน้า
แต่ก็ต้องก่อนแน่ๆนะ
เดี๋ยวหน้าอะไรนะ
เดือนหน้าเซิร์ฟปืนเซิร์ฟปืน
ซื้อปืน
อยากเล่นจัดเลยเนี่ยลุง
2.0 2.0
เฟมิเลีย18 ล้านจุดศูนย์
ใช่
น่าจะมีแบบไอ้นี่เนาะสนับสนุนแบบเป็น skin ปืนอ่ะโคตรสวยสวยๆฮะ
งาน
ก่อนแน่ๆนะครับ
ยิงทียิงทีเป็นกระสุนลมอ่ะแบบยิงแล้วกระเด็นอ่ะ
หนับหนุนเราจะเปิดประมาณตอนเซิร์ฟเปิดไปแล้วประมาณปีหนึ่งถึงจะเปิดหนับหนุน
โอ้ เล่นเถอะไอออนไปเล่นเลย
ตกตกตกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮีย คุยขับรถคุยอะไรวะเนี่ยมึงขับรถคุยอะไรเนี่ยไอ้เฮีย
อยู่ข้างหลังนะเว้นอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้ผมรีบไปจัดอะเมื่อกี้วิ่ง3-4 ล้อ
เพื่อนอยู่โคตรไกลเลยข้างหลังอ่ะ
มึงก็ไปเด้อ
กำลังวิ่งอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงข้างหลังอ่ะสี่แยกไฟแดงข้างหลังอ่ะมัน
สุวัสด์นั่งดีๆดิยืนมายืนดีๆสุวัสด์ลงมายืนเดี๋ยวล่วงน่ะเห็นไหม
ไอ้เฮียวูล์ฟเวอรีนเนี่ย นอนประมาณพร้อมกูนะแต่ตื่นช้ากูอ่ะมึงว่าไงวะไอ้เฮียเต๋
นั่งดี
เขา
แล้ว
แฟนเขา
แล้ววันนั้นอ่ะมันบอกว่าผมมาหัวเสียไปรอบนึงเกือบจะกระทืบแฟนแล้วมันบอกอ่ะแล้วมันบอกว่าเพราะกูกับมึงอ่ะไปเล้ามันบอกว่าออกันแบบเยอะจัดอ่ะมันบอกมันเลยหัวร้อนปิดคอมแม่งเลยกูเกือบกันแล้วมันบอกเกือบกระทืบเมียแล้วอ่ะผมไม่สนนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่คือบูเบอรีนครับ
ไอ้เหี้ยเซิร์กไง
ทำไมถึงชื่อ
ก็มันดักเป็นบูเบอรีน
อินเดียบูเบอรีนอินเดีย
แล้วมันบอกกูอ่ะไอ้เต๋ไอ้บอสกระทะไอ้บอสยักษ์อ่ะที่มึงโดนอ่ะมันบอกว่ากากกูกว่าจะผ่านกัน3-4 ชั่วโมงอ่ะไอ้เหี้ยมันบอกว่ากากมากพี่
ก็มันมีอะไรเก่งแต่มันบ้างไม่มีหรอก
ทันเหรอ
ไอ้มึงไปไหนเนี่ย
ไปแลกเงินนะครับลุง
ทันเหรอ
อาจทันครับไปอีกสักพักจะถึงแล้วถึงสะพานเหล็กแล้ว
ไม่มีเงินแลกไหมนี่
อะไรเพื่อนแรกอยู่
เฮ้ยวันที่12ซ้อมวอบ้านนะมึงมาด้วยนะ โอ้ตัวเตะตัวเตะตัวเตะโอ้ยเหี้ย
โอ้โห ขอโทษครับขอโทษทีครับ
ไอ้เหี้ยจ่ายสักล้านดีไหมพวกมึงเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับลุงขอโทษครับ
เมื่อ
เอาไปเอามาเลย
เมื่อกี้เพิ่งไปเก็บมา50กล่องครับลุง AD ของแก๊งขาวครับ
ทำไมวะ
มันขับชนพวกผม มันขับชนพวกผมแล้วก็ปิวตกตายหมดเลย ใช่ครับแล้วก็บอกว่าขอ AD ได้ไหมแต่อยากได้มากกว่า5
ไปข้างบนเลยนะขึ้นไปข้างบนเลยนะ
50ให้เลย
ใช่เหรอ
ให้โคตรง่ายครับลุง แบบได้ครับเดี๋ยวไปเอาที่เดียวเลยครับ
ดักระวังโดนดัก
เอกโซ นาเวลา
อุ้ยลุงผมเองครับผม
ตาย
ว้าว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 
เรียกช่วยเอง
ว้าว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 
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันชุบกันเยอะเลยมุมอ่ะมุมนั้นน่ะมึงชุบเพื่อนด้วยดิ
ว้าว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 
ยุบป่าแฟงยุบป่าแฟงแล้ว
กูถีบตาย
ยุบแฟงเปิด
เฮ้ยมันเกิดเยอะจัดเลยมึงชุบดี ไอ้เหี้ยเก้าอี้มันจะติดอะไรวะเนี่ย โอ้ยมึงจะแทงกูทำควยอะไรเนี่ย
พี่ตี
โอ้แม่งไอ้ชุบยังไง
มึงแลกเงินเสร็จจางไอ้แฟงปิดตัวชุบดิไอ้เหี้ย ปิดอีกสีแดงเกิด เฮ้ยแดงเกิดเยอะ
ชุบไปไรอยู่ไอ้บินกัน เฮ้ยชุบไปไรแล้วชุบไปไรแล้วชุบไปไรแล้ว
ก่อนเพื่อนก่อน
จบแล้วจบแล้วจบแล้วออก
จบแล้วครับ
คุยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอาลุงท่านลุงตาย
โทษทีครับโทษทีครับตัวละ จุบตรงนี้แฟง
ชุบแล้ว
ชูเพื่อนหน่อยดิชูเพื่อนหน่อยดิชูเพื่อนหน่อยดิ
หมอชุบไม่ได้
อ๋อ
หมอชุบไหมครับ
ไอ้เหี้ยเกาะ
หมอชุบเลยหมอชุบเลย
หมดคุยเนี่ยไอ้สัตว์ คุยกูฆ่าเป็น10อ่ะกูฆ่าเป็น10อ่ะไอ้เต๋ กูฆ่าเป็น10อ่ะ
เป็น10อ่ะ
เออ เฮ้ยกดดู score kill ยังไงวะ
ESC ครับแล้ว
กด
stat
แล้วก็ stat ครับ
แล้วก็ combat
อันไหนวะ
combat
combat
คุยฆ่าเป็น6ฆ่า6เอง
โอ้
บางทีไม่ขึ้นนะ
36 ล้านอ่ะ
ใช่ป่ะ
เลขเยอะจัดศูนย์เยอะจัด
โมไม่น่าขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมีขึ้นหมดยังเนี่ย หมดแล้วใช่ไปแล้วนะ
วันนี้ไอ้เต๋ มึงอยากจบ Elden Ring กับกูไหมมึงจอยกูมาได้
โอ้ย
กูเหลือบอสตัว
อะไรอีกอ่ะ
กูเหลือบอสตัวสุดท้ายแล้ววันนี้จะจบ
ไม่ก็เล่น2คนมันง่ายก็ไปเล่น2คนสิ
เผื่อมึงอยากจบด้วยไง
มันไม่เล่นไม่รู้เรื่องเป็นเกมเดียวที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับมันเลยสักนิด
เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปฟัง เนื้อเรื่องมัน
ไปทำอะไรก็ดู
เนี่ยเดี๋ยวกูไปฟังเนื้อเรื่องมันมาบอกเขาบอกให้ไปฟังเนื้อเรื่องมันว่ามันเป็นเนื้อเรื่องแบบไหน จะไปนั่งฟังอยู่ เมื่อวานว่าจะนั่งฟัง คนเดียวนี่แหละแต่ว่าเผื่อคนดูไม่เข้าใจว่าจะมานั่งฟังคนดูนะ
เออลองดูลองนั่ง
เฮ้ยเกาะกูหมดอ่ะพากูไปเรเบลเลยเดี๋ยว
วัดจ้า
วัดตกนะ เฮ้ยมึงจนดีว่ะ ตก ไม่ตก
ไอ้เหี้ยรถคันนี้แม่งแลกมาคุ้มชิบหายเลยวะ
อยากได้รถบัสอะรถเมย์อะมึงเอามาลงในกาชาบ้างไม่ได้เหรอวะ แบบรถเมย์วิ่งสัก300อย่างเงี้ยเนาะ
จริงครับจริงครับ
ไอ้เหี้ยควรเอามาลงให้หน่อยนะแบบไอ้เหี้ย มันมีรถอะไรที่นั่งได้เยอะที่สุดใน GTA วะ
น่าจะรถบัส
ลิมูซีน
รถซีน6คน
รถบัสแหละ